ลูกต้องสอบเขียนสับตามคำบอกยาวๆที่โรงเรียนจะช่วยน้องยังไงดีน้องเป็นกังวลมากเลยค่ะคลิปนี้มีวิธีนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Facebook Fanpage และช่อง u ู u ูบอิงแบรนด์เท i n ด์ไทยพูดอังกฤษคล่องครูโบมีใบงานมีสาระความรู้ดีๆจากประสบการณ์สอนของคูโบจะมาแบ่งปันให้คุณพ่อคุณแม่นำไปสอนลูกได้นะคะเข้าสู่เดือนที่2ของการเปิดเทอมเด็กๆเ,เริ่มมีการสอบเขียนตามคำบอกหรือว่า Dictation ปรากฏว่าสับป .2 ป .3 เนี่ยยาวมากเลยยกตัวอย่างกลุ่มเดือนทั้ง12เดือนนี้ใช้หลัก p h o n i c s มาช่วยน้องยังไงได้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะครูโบก,ก็จะชอบพาร้องเพลงแบบนี้ January February March and April May June, July and August, s eptember october november december these are the months of the year สำหรับเด็กที่ต้องสอบเขียนตามคำบอกเราจะใช้ตัวช่วยให้กับลูกนะคะเด็กที่อยู่ในคอรสจอ l ลี่ฟอนิกสของคูโบก็จะมีแผ่นนี้ Jolly Strip เพราะจะเป็นแผ่นชา้าที่ช่วยในการเขียนอ่ายกตัวอ,อย่างเดือนทั้ง12เดือนนะคะ5เดือนแรกที่ใช้หลักฟอนิกส์ได้เป๊ะๆเ,เลยแล้วน้องไม่สับสนแน่นอนตามเสียง42เสียงนี้นะคะ เดือนแรกคะ่ะ march march m mm, a march คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตว่ามันตรงกับในจอยล,ลี่สตรีปเลยนะคะเสียง m mm, a a r sounds oh, a a r sounds a oh, trans are sharking up the hill m mm, a march แค่นี้น้องๆก็จะเขียนได้นะคะต่อมาคำที่2ค่ะ may may หรือเดือนพฤษภาคมอันนี้ก็ตรงตามหลักฟอนิกส์นะคะ m a may m a may a y a เป็นสระเสียงยาวตาม jolly strip ในเสียง a ช่องแรกแบบนี้เลยคำต่อมาค่ะ june หรือเดือนมิถุนายนถ้าเป็นสำเนียง british เราก็จะท่องสระ You with magic E ว่า you you ตามในเพลงนะคะ,ะคุณพ่อคุณแม่ก็ดูที่จอลลี่สติปแล้วก็ไล่ไปนะคะพลิกไปด้านหลังเจอหน้าสลับแบบนี้ก็ไล่ไปเลยค่ะ A E I O U ช่อง U มีหลายรูปการสะกดก็จริงนะคะแต่ในที่นี้เราจะใช้ You with magic E J U N you June again J U N you June หรือถ้าเป็นสำเนยียงอเมริกรันนะเขาจะไม่ออกยูนะเพราะว่ามันออกยากนะคะคนอเมริกรันมักจะอ่านว่าอูนะคะ u e s o ซาวสอูก็ e จะอ่านได้ว่าเจออูอืมจูนอย่าลืมว่าตัว N เอาลิ้นไปแตะที่ปุ่มเหลือกหลังฟันบนนะคะเจออู่อืมจูนางใช่ไหมถ้าเป็นคำสองพยางค์เมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเปิดดิกนิดนึงเนานะว่าเช็คว่าสตร e สอยู่ตรงไหนนะคะคำว่าอ้อ และพยางค์ที่2จะต้องมีเสียงเชวาหรือเสียงสระเออะครูโบโเคยพูดเรื่องเสียงเชวาหรือสระเออะไว้แล้วเดี๋ยวคุณแม่ไปดูที่ใต้วิดีโอคอมเมนต์นี้ได้นะคะ August เวลาออกเสียงต้องอ่านว่า August August มันจะไม่ใช่ August แบบนั้นชัดทั้ง2พยางค์ไม่เอานะคะแต่ทีนี้เวลาเขียนเราต้องช่วยลูกใช่ไหม a u South or A u South or หยิบจอลลี่สตริปมานะคะไล่ไปเลยค่ะ a e i o u e o เห็นไหมว่าเสียง o จะมีหลายรูปสละมากๆแต่เราจะใช้ a u sounds o o g a s t gust อันนี้ตรงรูปฟอนิกส์เลย g a s t gust ตัว u ออกเสียงอะใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่พาเขาแบ่งพยางแบบนี้แล้วก็ใช้หลักฟอนิกส์แล้วก็จอลลี่สตริปช่วยกันนะเดือนถัดมาค่ะ September เดือนนี้ตรงตามรูปฟอนิกง่ายๆเลยแบ่งเป็น3พยางนะคะอย่างคำนี้ stress ที่พยางที่2ก็จะอานได้ว่า september มันจะไม่ใช่พยางอื่นอย่างเช่นแบบ september แบบนี้ก็ไม่ได้หรือจะ september อันนี้ก็เพี้ยนมากๆเลยทีนี้เรื่องของการสะกดก็แบ่งเป็น3พยางแบบนี้นะคะ1,2,3เอ s e p s e p sept เออเทมเทม b บ r s e เ t e m บอร์ e p t e m b e r ง่ายใช่ไหมเดือนกันยายนสะกดง่ายที่สุดแล้วนะคะเดือนนี้เราใช้เสียงแบบฟอนิกนง่ายๆสบายๆไม่มีปัญหาเลยเป็นหน่วย42เสียงย่อยเนาะแต่ทีนี้อย่างเดือนอื่นๆนะคะอีก7เดือนที่เหลือครูโบก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะว่าเวลาเรียนฟอนิ์ไปแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงที่สามารถทดแทนและเอามาใช้ได้อีกที่เด็กๆจะไม่ต้องรู้โดยเฉพาะเด็กโตขึ้นไปนะคะอย่างคำว่า January สเตรสที่พยา์ที่หนึ่งเนาะเจนเจนยูรี่เจนยูรีทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะแบ่งพยา์ให้เขาแบบนี้นะคะดูตามครูเลยเจอแออืมเจนตัวยูตัวนี้นะคะยูตัวเดียวมันสามารถออกเสียงยู ลากเสียงยาวเหมือนชื่อของมันได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ครูสอนเพิ่มนะคะเนื่องจากว่าถ้าฐานเสียงเดิมใน42เสียงหลักเนี่ยตัว u u จะออกเสียงว่าอะใช่ไหมคะแต่พอเราเรียนลึกๆขึ้นไปครูโบก็จะบอกว่า y o เนี่ยเป็นอะไรได้อีกนะ u สามารถออกเสียงยูเหมือนชื่อมันนะคะเจอแอนเจนยูแล้วตัวนี้นะคะเจนยูเอรี ถ้าเราอยากให้เด็กเขียนได้นะเราก็บอกเขาไปเลยค่ะว่าตัว A ตัวเนี้ยออกเสียงเหมือนพยัญชนะของแม่นนะคะ j a n u a แล้วก็ r e r i ri. ตัว y ปกติออกเสียงเยอะนะคะแต่อันนั้นคือ y ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะใช่ไหมคราวนี้ y ทำหน้าที่เป็นสระนะคะ r e r i ri. มักจะอยู่ท้ายคำให้ y ออกเป็นเสียงอ i ได้เลยนะคะเช่นคำว่า happy funny story นะคะ r e r i January January แค่นี้น้องก็จะแบ่งพยางเก่งแล้วก็เขียนได้ง่ายๆนะคะต่อมาค่ะ February February เหมือนกันเลย f e b Feb เราก็จะได้พยางคที่หนึ่งเนาะ Feb นะคะแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกตัว b มันคือ b b b พอเราเม้มปากไปแล้วเนี่ยมันจะมีการเชื่อมโยงของเสียงในพยางถัดไปอยู่นะคะ f e b Feb คุณพ่อคุณแม่ได้พยางที่หแล้วนะคะต่อมาค่ะ Are you ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเนาะบางอย่างมันใช้โอนิกส์ได้ไม่หมดเพราะว่ามันเป็นคำสามพยางและมีเรื่องของการสเตรสคามีเรื่องเสียงเชวาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งให้เขาว่ารูอูรูแต่ว่ารูไปเชื่อมกับเสียงท้ายของแฟบนะคะ february february febbru b u แล้วตัว A นะคะก็ให้อ่านเป็นชื่อตัวอักษรได้เลย A แล้วก็ตัว R Y นะคะรอร เ y f ร b r u a r y เราแบ่งให้เขาแบบนี้เขาจะได้เขียนง่ายยิ่งขึ้นเนาะต่อมาค่ะเดือนเมษายน a p p ์ e a p เ l พเวลาออกเสียงเนี่ยต้องมีการสตร e สนะคะเน้นที่พยางค์แรกคุณพ่อคุณแม่เปิดในดิกเนาะเขาเน้นที่พยางค์แรกนะคะไม่ใช่เน้นพยางค์ที่สองแบบ a p พิ l วไม่เอานะคะเอ นะคะเสียงเชวาหรือเสียงสระเอิดทำงานในพยางค์ที่2 A-POL นะคะแต่ว่าเวลาเราบอยเขาเขียนเนี่ยก็อาจจะต้องใช้หลับฟอนิกส s เข้ามาช่วยเนาะ A ก็บอกลูกว่าเป็นตัว A นะคะแล้วก็ตามด้วย p e r เอ r i u p อเเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะอ่านคำนี้ว่า A-PIL l A Peel แต่ว่าถ้าอยากออกเสียงเหมือนเจ้าของภาษาก็ต้องเปิดอีกแล้วก็ก๊อปเสียงเชวาด้วยนะคะ Apple April ต่อมาค่ะ July July คำนี้เน้นที่พยางค์ที่สองนะคะคือคำว่า Lie เจอ you ก็พาน้องแบ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ตัว L ค่ะอือ I e นะคะเป็นเสียงยาได้เลย ตัว Y เนี่ยตัวเนี้ยน้องก็อาจจะแบบเอ๊ะเดี๋ยว Y ก็เป็นอีเดี๋ยว Y ก็เป็นไอเ,เ,เสียงยาวก็บอกแล้วว่าภาษาเนี่ยมันทริกกี้ไม่สามารถใช้เป็นชนะไทยมาทดแทนได้หรือมันไม่มีกฎตายตัวเราต้องเช็คบ่อยๆจริงไหมคะในที่เนี้ยตัว Y เป็นสระไอเหมือนในจอ l ล y Street เนาะปกติใน January February ก็เป็นสระอีนี่ไงคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเรื่อยๆนะคะต่อมาค่ะ October October ออก ทีนี้เราก็แบ่งพยางที่2นะคะ o อ t o เอ o o ตัวโอตัวนี้อ่านเป็นเสียงโอได้เลยนะคะมันไม่ตรงตามรูปฟอนิกส์อยู่แล้วเนาะเพราะปกติโอจะอ่านว่าออใช่ไหมคะแต่นี้โอกลายเป็นสระเสียงยาวแล้วก็เป็นชื่อของมันนะคะ o c t o แล้วก็เบอรเออเบอร October October stress หรือเน้นหนักพยางคที่2นะคะและอีกสองคำสุดท้ายนะคะเดือน November November the no, o oh, no อันนี้เด็กได้อยู่นะคะตัว o เป็นเสียงยาวได้ v e m, v em, e m e m b e er e november november และเดือนสุดท้ายค่ะ december december ก็เน้นพยางคที่สองอีกแล้วนะคะ the e d e ตัวเดียวก็เป็นเสียงยาวได้เหมือนกับคำว่า e คำว่า v คำว่า m นะคะในทีนี้ก็เป็น the e d เอืมเซมเด็กๆจะสงสัยว่าเอครู C ีต้องออกเขออไม่ใช่หรอก็นี่ไง C อยู่กับ E นะคะให้ออกเป็นเสียง S ค่ะเอเอืมเซมและเบอร์เออร์เบอร์เดเซมเบเป็นอย่างไรบ้างคะ12เดือนเด็กๆสามารถที่จะแบ่งพยางสามารถใช้หลักฟอนิสมาประยุกต์กับ การสอบเขียนตามคำบอกของที่โรงเรียนได้หากคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะช่วยพิมพ์หัวใจมารวรัวๆพร้อมหัวข้อใหม่ๆที่อยากจะเสนอให้ครูโบช่วยแก้ปัญหาน้องๆอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้หรือสอบศับของที่โรงเรียนไม่ผ่านแจ้งมาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะคลิปนี้ครูโบต้องลาไปแล้วสวัสดีคะ่ะขอบคุณที่อยู่จนจบนะคะ